การจองซื้อพันธบัตรออมทรัพย์พิเศษรุ่นสุขกันเถอะเราวันแรก มีประชาชนให้ความสนใจซื้อพันธบัตรอายุ ห้า ปีของธกส.มากกว่าพันธบัตรของกระทรวงการคลัง เพราะอายุสั้นกว่าและให้ผลตอบแทนคงที่เฉลี่ยร้อยละ สามจุดแปด จ่ายดอกเบี้ยปีละ สอง ครั้ง ในรอบแรกจะเปิดให้ซื้อสูงสุดไม่เกิน สอง ล้านบาท และซื้อขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาท คณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานหรือกบง.มีมติปรับลดอัตราเงินส่งเข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าลง สี่สิบ สตางค์ต่อลิตรและเก็บเงินเข้ากองทุนสำหรับน้ำมันดีเซลเพิ่มขึ้น สามสิบ สตางค์ต่อลิตร ส่งผลให้ราคาขายปลีกในประเทศลดลงตามทิศทางตลาดโลก โดยราคาขายน้ำมันเบนซินและแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า ลดลง หนึ่ง บาทต่อลิตร แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดและ อี ยี่สิบ ลดลง หกสิบ สตางค์ต่อลิตร น้ำมันดีเซลลดลง สามสิบ สตางค์ต่อลิตร และ อี แปดสิบห้า คงเดิมที่ ยี่สิบสองบาทแปด สตางค์ต่อลิตร พร้อมเร่งหาข้อสรุปยกเลิกจำหน่ายน้ำมันเบนซิน เก้าสิบห้า หรือแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด ภายในเดือนมีนาคมนี้ นายอัจพิสารวานิชผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาการค้าระหว่างประเทศ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ค่าส่งออกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เติบโตร้อยละ สามจุดหนึ่ง มูลค่า สองแสนสามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ ปรับตัวดีขึ้นตามทิศทางเศรษฐกิจโลก แต่การส่งออกไปยุโรปและญี่ปุ่นยังซบเซา และยุโรปตัดสิทธิ์ จี เอส พี ของไทย ทำให้ไทยสูญเสียรายได้ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ คณะอนุกรรมการพิจารณาระบายข้าว จัดทำแผนระบายข้าวในสต็อกรัฐบาลจำนวน สิบเจ็ดจุดแปด ล้านตัน ภายในกรอบ สอง ปี ตั้งเป้าระบายข้าวในสต็อกปีนี้ สิบ ล้านตัน โดยเดือนมกราคมถึงมีนาคมจะเปิดประมูลข้าว สองถึงสาม ครั้ง เปิดประมูลครั้งแรกในเดือนมกราคมปริมาณ หนึ่ง ล้านตัน กระทรวงคมนาคมเผยรฟม.พร้อมดำเนินโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราชบูรณะ หลังรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงบางใหญ่บางซื่อเดินหน้าได้ตามที่คาดขณะที่รฟม.คาดก่อสร้างแล้วเสร็จในเดือนกันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รองรับปริมาณผู้โดยสารได้ สี่แสนแปดหมื่น คนต่อวัน พลอากาศเอกประจินจันตองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ระบุการกำหนดราคาโปรโมชั่นของสายการบินต้นทุนต่ำหรือ low cost ขอให้คำนึงถึงกลไกตลาดและผู้ใช้บริการเป็นหลัก ขณะที่กรมการบินพลเรือนเผยไม่มีมาตรการควบคุมราคาขั้นต่ำ สมาคมวิเคราะห์การลงทุนระบุกำไรสุทธิกลุ่มพลังงานปีนี้ลดลงเกือบ สี่หมื่น ล้านบาทแต่อัตราการเติบโตของกำไรต่อหุ้นเฉลี่ยปีนี้เพิ่มขึ้นร้อยละ สิบห้า กลุ่มขนส่งค้าส่งค้าปลีกและสถาบันการเงินรายย่อยได้รับอานิสงส์ ขณะที่ดัชนีตลาดหุ้นไทยจะปรับตัวลดลงอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ จุด ต้องจับตา สาม ปัจจัยเสี่ยง จากการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายของสหรัฐและอังกฤษ เศรษฐกิจโลกขยายตัวต่ำกว่าที่คาด และการส่งออกไทยได้รับผลกระทบ กรมปศุสัตว์ยืนยันไม่พบเชื้ออหิวาเทียมในฟาร์มไก่กว่า ยี่สิบเจ็ด แห่ง แต่ขอเวลาหาสาเหตุการปนเปื้อน พร้อมกำชับสัตวแพทย์ประจำโรงฆ่าสัตว์ เข้มงวดในการตรวจสอบกระบวนการชำแหละและการแปรรูปไก่ และเก็บตัวอย่างทุกขั้นตอนการผลิต นายอารีพงษ์ผู้ชอุ่มปลัดกระทรวงพลังงาน ระบุเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ ยี่สิบเอ็ด ควรใช้ระบบ Thailand ทรี Plus เพราะหากใช้ระบบแบ่งปันผลผลิต จะต้องใช้เวลาศึกษาอีกประมาณ สี่ ปี ไม่ทันต่อความต้องการใช้พลังงาน และอาจส่งผลต่อความมั่นคงด้านพลังงานของประเทศ แม้สภาปฏิรูปด้านพลังงานแย้ง ให้ศึกษาระบบแบ่งปันผลผลิตควบคู่กับการเปิดสัมปทานก็ตาม จึงยืนยันเดินหน้าเปิดระบบสัมปทาน นายวิมลจันทรโรไทย รองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยืนยันว่าแอปเปิลยี่ห้อบิ๊กบีไม่มีวางขายในไทยแน่นอน ตามที่องค์การอาหารและยาสหรัฐอเมริกาได้ทำหนังสือแจ้ง แอปเปิลพันธุ์กาล่าและพันธุ์แกรนนี่สมิธภายใต้เครื่องหมายการค้าบิ๊กบีมีส่วนเกี่ยวข้องการแพร่ระบาดของโรคลิสเทริโอซิส กรมการขนส่งทางบกออกประกาศปรับลดค่าโดยสารรถโดยสารปรับอากาศลง สอง สตางค์ต่อกิโลเมตร ซึ่งมีผลตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคมเป็นต้นไป ทำให้ค่าโดยสารที่เดินทางไปยังต่างจังหวัดลดลงเฉลี่ย ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า บาทต่อเส้นทาง
หมดเวลาของ